แน่สมมาแต่ไกล500กว่ากิโล <laughs> ให้สมหน้าสมตาของทั้งพ่อแถมเฮา กับสมบาหมอลำบ้านเฮาบ่อึดบ่อยากได้เมืองหมอลำคักๆเด้เนาะ โอ้ได้ครับเพลงนี้ไปบ้านใดก็ได้ร้องบ้านนั้นบ่แม่นร้องหน่อยเทื่อสำนี้คันบ่ร้องเพลงนี้แม่นหมอลำเชยตัว สวัสดีครับคุณแม่โอ้จับมือติครับผม งัดทางงัดเนี่ยติ ห่วย <laughs> คือคักแต่ว่าเพลงงัดทางงัดมันเพลงเต้นเด้ผู้ใดขอผู้นั้นต้องมาเต้นเด้คันเพลงงัดทางงัด เนาะเอา ค่อยเป็นค่อยไปเนาะครับมีผลงานเพลงไปนำแน่ ทีมงานโฆษกซิ่งบ่าวอุบลก็สิแปลกจากหมอลำซิ่ง สิแปลกจากหมอลำซิ่งแน่คันหมอลำซิ่งมาในเตยอย่างเดียวเด้บ่ได้เว้าได้จาเด้อันนี้เฮาก็สิมีเว้าจาจ้าจิจ่วยไปนำ เพราะว่าพอแถมเพิ่นให้บ่าวอุบลมาเป็นผู้แทน ว่ามื้อนี้เพิ่นเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องเด้อแล้วก็มื้ออื่นเด้อเพิ่นสิบวช ครับมื้ออื่นเพิ่นสิบวชเทิงถวายกองบุญ หาบุญหายายเฮาหาแม่เตรียมเฮามื้ออื่นนี่ หลังจากสันจังหันแล้วเพิ่นก็สิพากันไปบวชเนาะครับพ่อแม่เฮาให้ได้ รับทราบนำกันว่ากำหนดการเพิ่นวางไว้จังซี่ ครับและก็บัดนี้ทั้งเอื้อยอ้ายเฮาเด้อทีมงานเจ้าภาพนี่คันบ้างก็แวะเวียนมาให้บ่าวอุบลได้สวัสดีเนี่ยแม่พยอมนี่ฮู้จักกันนั่นล่ะ แม่สมจิตเนี่ยก็เห็นกันแล้ว <laughs> พ่อสวัสดิ์พ่อวันชัยนี่ก็บ่ทันเห็นได้เป็นผู้จังใดมาให้บ่าวอุบลได้สวัสดีในเด้อเพราะทั้งเจ้าภาพพ่อเนาะ ทั้งพ่อปฐมเมนูเพี้ยนก็คือกัน กับทีมงานเจ้าภาพเฮา ครับนั่นล่ะคือเป็นการให้เกียรติทั้งเจ้าภาพมื้อนี้เพิ่นได้เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องเนาะครับได้สร้างน้ำทำบุญผลงานเพลงสากลครับบ่าวอุบลนำมาฝากในฐานะที่ว่าทั้งพ่อแถมเฮาเพิ่นได้ติดตามรับชมบ่าวอุบลตลอดทั้งช่อง YouTube Channel บ่าวอุบลคนเมืองเลยผลงานจดหมายเป็นมันตั้งแต่เข้าพ่อแย่เขาเป็นบ่าวคอยเป็นคอยไปรอบนี้ดีไม่เนอะครับมาอาจารย์